สวัสดีพี่น้องนะครับ ที่เด็ด ที่เด็ดนำ เซียนปุ๋ยมายามเบ็ดกบเมื่อนี้ เขาว่าใส่สองหลังว่าสันเขามั่นใจของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ เออสินำมาเบิ่งว่า สองหลังในห้วยนี่ติ
แม่นครับ เห็นห้อยมันก็เลยใส่
โอ้เห็นห้อย
ใส่น้ำห้อย
น้ำห้อยกบอ่ะ โอ้เอาเลยพี่น้องเออ ดินตามตามเลย อันนี้เห็นห้อยตินี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเบิ่งห้อยพี่น้องน้ำห้อยด้วยนี่ครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง
ฮะใส่
มาเบิ่งนี่ห้อยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่น้ำห้อยได้ครับบ่ได้มั่วเด้
ใส่ห้อยมันห้อยกบ
พี่ครับห้อย เห็นบ่
บ่มันห้อยนกติ
ห้อยกบครับนี่ครับตีนหลัง
อืม
นี่ตีนหน้าเห็นบ่นี่นี่มาน้ำน้ำเลยครับนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
นี่
เห็นบ่
มันห้อยกบติจังสัน
นี่เห็นบ่นี่ กบคักๆเลยครับ
อืม
นี่แหละใส่น้ำห้อยเป็นจังซี่ล่ะ
โอ้แต่เบิ่งพี่น้องใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ เห็นชัดๆเห็นชัดๆ
สิว่าตัวกันนี่เบิ่งห้อยเบิ่งห้อยเบิ่งห้อยพี่น้องเห็นมันห้อย
เด้
นี่ห้อยตีนหลังเลยครับขาหลังนี่
โอ้นี่บ่ห้อยกบตินะ
นี่ขาหลัง นี่มันนั่งนี่เห็นบ่ครับนี่
อ๋อห้อยมันนัง
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
อ่า
เนี่ยเห็นบ่นี่นี่
ห้อยมันดิน
ที่ว่าตัวกันนี่ห้อยมันมาหากิน
อืม
ก่อนมันถึงมาเจอเบ็ดเด้ครับ
อืมเอาวิจัยกันออกมาแล้ว อ้าวโอ้ปักไงเลยตัวนั้น ปลาเถอะปลาเถอะตัวบักงามเลย
งามเด้พี่น้องคุณ คุณ
<laughs> ดินทามทามเลย
หัวยังเขียวๆเลย
กบในน้ำมะ กบน้ำหัวเขียวตี
แม่นครับนี่เห็นว่าห้อยมันหากินเมื่อวานนี่นี่
เฮ้ย
นี่ นี่ละห้อยตีนมัน
โอ้นี่ตีห้อยตีนกบ
นี่แหละครับนี่แหละเห็นบ่นี่
เห็นเห็นห้อยนี่ใส่ได้เล่นปะ
จังสี่แหละครับนี่เห็นบ่นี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 ่เห็นบ่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
อืม โอ้นี่ตีห้อยกบห้อยตีนกบ
เมือดเมี่ยงเลยนี่นี่เห็นบ่มันนั่งนี่เห็นบ่นี่
อืม
นี่นะ
ห้อยมันนัง โอ้
เปียกเบิด <laughs> ตัวงามเลยครับ
โอ้เปียบตัวบักไงป้าตัวตัวยังงามเลยพี่น้องเลย
สอดดังเลยครับเบ็ดมูนี่ กานี่ดี
ยี่ห้อนี่ดีปะ
แมน
ใส่ของเรียบร้อย นี่หลังแรกเลยนี่
หลังแรกครับ
โอ้
หลังสองอยู่ข้างกันมันมีสองตัวเลยครับมันมีสองห้อย
ห้อยละตัวมันปะ
ห้อยละตัว
อืม
แต่ห้อยหนีมาแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วครับนี่ห้อยแรก
จัดไป ตามไปเบิ่งห้อยสองบาทนี่
นั่นครับขามไปนั่นเดี๋ยวเสียบเมียก่อน
เจ็บเนี่ยเอ้าคือว่ามีห้อยเดียวโอ้เจ้า อ๋อที่เดือดลมพี่น้อง มื่นมื่นมื่นสั้น
นั่นครับฟังนั่น
ไป
ห้อยละตัวนั่นเบิ้งฟังนั่นมันมาไป
คนละฝากกันวะ
คนละฟังนี่ละ
เอ๊ะ บ่เห็นเนี่ยเด่นคือเก่าอยู่
ไปเบิ้งห้อยมัน น้ำห้อยเลยไปน้ำห้อยเลย
ว่ามันห้อยตัวเดียวกันบ่นะฮะ
บัวครับคนละห้อย
เราห้อยตี
เพราะว่ามือเท่าเพื่อนเห็นมันโดดนะผมได้มาใส่
อืมให้พี่น้อง หลังนี้บ่ถือว่าหันมา มีห้อยกบบ่ซั่น หลังนี้บ่ถือเงี้ยยังคือเก่าอยู่ อันนี้เป็นน้ำชลประทาน เนี่ยยังคือเก่า
นี่ครับห้อยตัวนี้
เอ๊ะ
ตัวนี้ที่น้อยก็ตัวหัน
อืม
ไปใช่แล้ว
ห้อยตีนกบบ่มันห้อยตีนนกมันบ่
บอครับบอ
ห้อยตีนหนูก็
ต่างกันอยู่
ต่างกันยืนบ่ นี่บ่ห้อยมัน
นั่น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 อยู่ไม่เห็นบ่นี่นี่เดี๋ยวไปอีกหน่อยนึงเห็นบ่นี่ นี่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
นั่นบ่ห้อย
นี่แหละห้อยตีนเลยล่ะเห็นบ่นี่
อืม
นี่เห็นบ่ นี่มันขึ้นหน้ามันบ่นี่มันมานั่งเนี่ยบวกมันนั่งไงบ่นี่
อืม
นี่ล่ะอยู่ต่างกัน
มันขึ้นน้ำ
ครับ อันนี้ห้อยตีนนกนี่
มาหามองนะ
ยาวๆนี่นก
เงาๆนก
นี่กบ
ห้อยตีนกบพี่น้องตามนิ้วนี่
เอาไอ้ที่เดือดมันไปแต่พี่เด้มันคือบ่กินเบ็ด
เนี่ย
ฮะ
ฮะ บ่อยากติ
บ่แม่นนี่ไหม ว่ายังเปียกๆขึ้นไหมนี่ไหมเห็นบ่เนี่ย กบเด่น
ห้อยกบติ
แม่นนี่ยังเปียกๆขึ้น
อืม
คือบ่กิน
มันมาพอดีบ่ว่าหัน
นี่เห็นบ่นี่ห้อยมัน
มาพอดีมันกำลังที่กินเห็นคนมามันก็เลยหนีบ่
สีแม่น เดี๋ยวมันก็ถือเสียบเงี้ยไว้ให้แล้ว
เดี๋ยวก็มากิน
ไปไปฟังพุ่น
นี่ห้อยตีน
ไม้พุ่นก็งามคือกัน
ห้อยตีนห้อยตีนพี่น้อง ใส่ไม้ทั้งเลย
อีกน้องนึงครับ
ไปเดี๋ยวเราตามไปอีกน้องหนึ่งครับผม
น้องหลัง
โอ้ตัวเป็นไงปลาหันหักขาอันบ่
งามอยู่ด้วย บ่ครับบ่หักมันสั่น
โอ้ได้บ่สองขีด
ขีดกว่า
อ่า
หมู่มันขึ้นสองขีดกว่า
ตัวบุ้มนี่ตัวงามนี่นี่
กบอ่ะ
เออ
จอบยิ่งกังเว้นไปไหนฮะ
ตาบอดตัวนี้ ตาบอดเห็นบ่ตาขาวมันออกเลยเห็นตาบอด
ฮะเต๋ เอ๊ะ
กบตาบอด
กบตาบอด
อืม วาสนาได้กินแต่กบตาบอด
หาตัวนี่ตัว